อยากฝากไว้ว่าจริงๆแล้วข้อมูลขณะนี้นะข้อมูลเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญมากแล้วก็ ยุคนี้มันเป็นยุคที่ เรียกว่าไม่มีความลับเรื่องที่หนึ่งเลยคือเรื่องของการเปิดเผยข้อมูล นะครับเปิดเผยข้อมูล เหมือนกับห้องที่สว่างนี่จะไม่มีใคร กล้า ทำอะไรที่ไม่ดีแต่ห้องเมื่อดับไฟเมื่อไหร่ เหมือนกับข้อมูลนี่อยู่ในความมืดเนี่ยนะครับ เขาก็ จะทำความเลวได้